ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ มื้อนี้เนาะ ป้าตุ้ยกะปีสิพามาเฮ็ดมาปลูก นี่ ปลูกสะระแหน่ ป้าตุ้ยกะปีเอาดินดำเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่ในกะละมังค่ะ แล้วก็กะละมังนี่ป้าตุ้ยกะปีเจาะก้นซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ เจาะก้นพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เจาะก้นแบบเอาไปปลูกในเข่ง มันไปกินอาหารแย่งอาหารต้นไม้เฮาค่ะ นี่ เอาดินดำ เอาปุ๋ยคอกใส่แล้วก็ดินดำใส่อีกพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ ดินดำใส่ค่ะ นี่ อยู่นี่เพิ่นมีพวกเศษไม้ เศษวัชพืชเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีเศษไม้ เศษวัชพืช ใส่ดินให้เต็มเลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็ยุบค่ะ นี่ เอาน้ำมาหดก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะ น้ำหดก่อน ป้าตุ้ยกะปีเอาออกจากเข่ง นี่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เพิ่น อันนี้เนาะ เขาเจ้าว่าช่วงหน้าฝนนี่มันสิ นี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ นี่ กินไป บ่มีฮาก บ่มีใบ บ่มีนั่น อันนี้มีใบ ได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง ตัด ตัด เพิ่นว่า อันช่วงนี้เนาะ นี่สิแบบ มันสิเน่าค่ะ เป็นหน้าฝน เน่า ป้าตุ้ยสังเกตเบิ่งของป้าตุ้ย มันก็เป็นเน่าๆ อยู่นั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้อง กินไป มันเป็นเหี่ยวๆ เป็นบ่สดชื่นสดใส แม้แต่กระถางพวกอยู่นั่นก็เป็นบ่สดใสคือกันเด้อล่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตุ้ยกะปีก็สิ นี่เขา เพาะเขาเฮ็ดเขาใหม่พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เสียบไปโลด ปักไปโลดพ่อแม่พี่น้อง นี่สิเสียบดีบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเสียบก็เสียบลองเบิ่งอะเนาะ นี่ เสียบลองเบิ่ง เฮาก็ต้องเสียบลองเบิ่ง เฮ็ดทุกวิธีการล่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ แต่เพิ่นติดง่ายอยู่เด้ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ได้ ติดง่าย พุ้นน่ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นแห้งๆ เป็นจั่งใดบอกบ่ถูก สิแม่นเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เพิ่นโดนนำล่ะ ป้าตุ้ยกระปี๋ก็บ่ได้ไปเอาดินมาใส่ซั้นเด้ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ บ่ได้เอาดินมาใส่ ไปเอาดินมาใส่ พ่อแม่พี่น้อง ซื้อมาก็ใส่บ่อนอื่นหมด เพีย ฮากเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง ฮากเพิ่นเนาะ ลองเบิ่งเฮ็ดจั่งใด พ่อแม่พี่น้อง แล้วนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อแม่พี่น้อง ลองเบิ่ง คือบ่มีฮาก นี่ ลองเบิ่งซั่นล่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มือใหม่บ่มีดีหมด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดำเดิมไปหมด นี่ นี่เนาะ เป็นฮากอยู่นี่ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ฮากก็ต้องมีใบพร้อมเด้ พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ฮากบ่มีใบมันเกิดได้จั่งใด นี่ เพื่อฮากเพิ่นอยู่ใต้ดิน พ่อแม่พี่น้อง เอาดินเอาหยังกลบเอาไว้ นี่ คนส่งน้ำแข็งบอกปลูกง่าย มันก็ง่ายอยู่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง มันก็ง่าย ง่ายอยู่พ่อแม่พี่น้อง เว้าพื้นความง่ายก็ได้ มันก็เกิดอยู่เด้ล่ะ ติดอยู่เด้ล่ะ ป้าตุ้ยกระปี๋เฮ็ดอะ เกิดอยู่ เป็นการเพาะเขาพ่อแม่พี่น้อง เพาะ เพาะ นี่ จั่งพวกกระถางหมู่นั่นก็เปื่อยนั่นไปหมดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทิ้ง